มีก้อนเนื้อที่รักแร้ฝั่งซ้าย ยิ่งโตขึ้นยิ่งโตขึ้นอาการเริ่มปวดก็มาคลินิกก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลไปเจาะเนื้อ
ครับ
แล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับก็รอผลอีกสิบห้าวันพอไปฟังผลก็ได้รู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสามเฉียบพลัน ผมมาโซดเลาะครับอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก่อนหน้านี้รู้สึกว่าตรวจพบเจอโรคมะเร็งด้วย ตรวจเจอได้ยังไงครับ มีอาการอะไรมาก่อนไหม
ก่อนหน้าที่เป็นนะครับมีก้อนเนื้อที่รักแร้ไปหาคลินิกมาครับคลินิกบอกว่าเป็นแค่ก้อนลมให้ยามาทานพอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ผมไปนวดมา
ครับ ไปนวดด้วย
นวดหมอบ้านมาตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ก้อนลม
อ่าครับ ครับ
ก็เลยไปนวดมาพอผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์จากหัวแม่มือก็เป็นเท่าลูกมะนาว
เท่าลูกมะนาว
ใช่ครับพอลูกมะนาวอีกหนึ่งอาทิตย์ก็โตขึ้นแบบเท่ากำหมัดเลยครับ
เหรอฮะ
ใช่ใหญ่มาก
โอ้โห แล้วเป็นยังไงพอไม่ดีขึ้น
กลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่งที่คลินิกครับคลินิกก็ส่งตัวไปโรงพยาบาล
ครับ ตอนนั้นโทษนะ
เพื่อที่จะ
ก้อนเนื้อที่เป็นปวดไหม เจ็บไหม
ตอนแรกเริ่มไม่ปวดครับยิ่งโตขึ้นยิ่งโตขึ้นอาการเริ่มปวดก็มา
แล้วตอนนั้นคุณหมอก็คือส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
ใช่ส่งตัวโรงพยาบาลไปเจาะเนื้อแล้วก็ทำ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ ครับ
อืม
แล้วก็รอผลอีกสิบห้าวัน
ก็คือเรารอด้วยความไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
ใช่ก่อนที่จะรู้ผลมีอาการไข้ขึ้นแล้วก็มีอาเจียนออกเป็นเลือดครับพอไปฟังผลก็ได้รู้ว่าเป็นมะเร็ง
ตอนนั้นที่ไปฟังผลเนี่ยรู้ว่าเป็นมะเร็ง
ใช่ครับ
แต่เป็นโรคมะเร็งอะไรครับ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับ
แล้วหมอแจ้งไหมว่าเป็นระยะเท่าไหร่แล้ว
ตอนแรกก็ไม่แจ้งครับแล้วก็หมอที่เจาะเนื้อก็ส่งไปให้หมออีกคนหนึ่งที่เขา
ครับ เฉพาะทาง
หมอเฉพาะทางใช่
ครับ
หมอเฉพาะทางเพื่อจะส่งตัวไปให้คีโมเลยครับ
คีโมที่โรงพยาบาล
ใช่เพราะหมอว่าเป็นระยะสามเฉียบพลัน
แล้วหลังจากทำคีโมรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนให้คีโมครับมีอาการแพ้นะครับมีไข้อาเจียนทานอะไรไม่ได้เลยครับหลังจากให้มาพอครั้งที่หกเริ่มเปลี่ยนตัวสูตรยาแล้วก็มีอาการช็อกไปช็อกคีโมติดเชื้อในกระแสเลือดนอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยช็อกไปประมาณยี่สิบห้าวัน
ช็อกไปยี่สิบห้าวัน คือไม่มีสติเลยยี่สิบห้าวัน
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับ
เหรอฮะ แล้วเรามีสติไหมตอนนั้น
ตอนนั้นมีสติครับแต่ว่าหลับตาอย่างเดียว
หลับตาอย่างเดียว
ใช่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พูดก็ไม่ได้ครับปากเบี้ยวหน้าก็ผิดรูปไปเลยครับ
ตอนนั้นที่เรารู้ว่าตัวเราเองเป็นโรคมะเร็ง รู้สึกยังไงตอนที่รู้
อย่างแรกเลยคือท้อมากครับใจเสียร้องไห้กับตัวเองด้วยครับ
แล้วแล้วอาการของคุณมาโซเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงเล่าให้ฟัง
หลังจากที่ผมชกไปนะครับติดเตียงยี่สิบห้าวันเริ่มรู้สึกตัวขึ้นแล้วก็ได้กลับมาเล่นโซเชียลได้ก็ได้คุณหยกที่นำตัวแล็บฟาร์มไปให้ผม
ตอนที่ทานเนี่ยรู้สึกยังไงอยากรู้
เอาได้เลยภูมิต้านทานดีขึ้นมากแล้วก็ทานได้
ไอ้คำว่าดีขึ้นนี่คือทานไปกี่วันกี่เม็ด
วันละสองมื้อพอทานไปเรื่อยก็แขนขาก็ดีขึ้นกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ครับจากที่ว่าเดินไม่ได้ต้องใส่แพมเพิร์สนอนครับไม่มีอาการอาเจียนปวดเส้นอะไรก็ไม่มีเลยครับดีขึ้นมากๆเลยครับเหมือนคนปกติเลยก่อนจะมาเนี่ยครับไปพบหมอมาหมอก็บอกว่าก้อนเนื้อยุบลงเร็วมากครับจากหกเซนเหลือแค่หนึ่งเซนหลังจากทานแล็บฟาร์มไป
เหลือหนึ่งเซนห้ามโกหกนะ
ใช่ จริงๆครับเนี่ยทำได้เลยไม่มีเลยครับ
โทษนะ
ไม่มีแล้วจากเท่ากำหมัดแล้วยกแขนนี่ก็ไม่ได้นี่ตอนนี้หมดเลย
โทษนะโชว์โชว์นิดนึง
เนี่ยยกแขนได้ปกติแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวนิดเดียว
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้อยู่กับลูกมากขึ้นครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญมากห้ามท้อและก็สู้ด้วยตัวเองครับต่อให้กำลังใจจากคนทั้งโลกจะมากมายแค่ไหนก็ไม่เท่ากับกำลังใจของตัวเองที่เราต้องสู้เพื่อครอบครัวและก็ลูกครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากฝากแล็บฟาร์มนะครับให้ลองทานเหมือนที่ผมทานแล้วก็รู้สึกดีขึ้นครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณมาโซครับ
ขอบคุณครับ
แล็บฟาร์ม ผลิตภัณฑ์จากความห่วงใยห่างไกลจากโรคร้าย